รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Love and care ด้วยรักและห่วงใย ด้วยรักและห่วงใย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ Love and Care นะคะเราจะมาพบกันทุกวันพฤหัส เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการคุยกันนะคะ ที่มุมสุขภาพของโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทเพราะว่าคุณหมอวรสหรือว่าคุณหมอโอของเรารออยู่แล้วเป็นเรื่องราวของเบาหวานกับอินซูลินที่น่าสนใจมาก เดี๋ยวเราไปพบกับคุณหมอแล้วก็เรื่องราวดีๆจนถึง สิบโมงนะคะ
Care Corner ร่วมห่วงใยโดย โรงพยาบาลสมิติเวช
คุณผู้ชมคะคุณหมอโอวรสมโนสิทธิศักดิ์นะคะได้เตรียมที่จะนำเรื่องราวดีๆมาฝากเรานะคะเกี่ยวกับเรื่องของเบาหวานกับอินซูลินสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
คราวที่แล้วเราทิ้งท้ายกันไว้เรื่องของอินซูลิน
ครับ ใช่ คือทุกคนอยากรู้ว่าอินซูลินคืออะไรนะครับ อินซูลินก็คือเป็นเอ่อเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งที่มาจากตับอ่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ตับอ่อนก็จะสร้างอินซูลินขึ้นมา
อาอันนี้ทราบค่ะ
ถามว่าอินซูลินเนี่ยมีหน้าที่อะไร เขาจะเป็นตัวที่ควบคุมระดับน้ำตาล
ค่ะ
จะเป็นตัวที่ลดระดับน้ำตาล จะสังเกตว่าทำไมเราถึงต้องให้อินซูลินเข้าไปในคนที่น้ำตาลสูง
ค่ะ
อันนั้นคือตอบโจทย์เลยว่าน้ำตาลสูงปุ๊บต้องใช้อินซูลิน
ค่ะ
แต่เราจะใช้ในกรณีไหนแค่นั้นเองหนึ่งคนที่ไม่มีอินซูลินเลย
หมายถึงตับอ่อนไม่ผลิตเลย
อ่ะบางคนเนี่ยเกิดมาไม่มีตับอ่อน หรือบางคนเนี่ยเกิดมาแล้วมีพยาธิสภาพอะไรก็ตามที่ตับอ่อนไม่ทำงานนะครับ
อ้าว ตับอ่อนไม่ทำงาน อ๋อค่ะ
กลุ่มนี้ต้องได้อินซูลิน กลุ่มที่สองที่เราเจอได้อาจจะไม่ได้บ่อยมากก็คือกลุ่มที่เป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งเราจะเจอในคนไข้ที่เป็นเด็กหรือเป็นกลุ่มในวัยรุ่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เราก็เจอค่อนข้าง late เหมือนกัน
เร็วขึ้นค่ะ
เร็วขึ้นแล้วก็ late ด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบาหวานชนิดที่หนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหเป็นเฉพาะเด็กหรือในวัยรุ่นในผู้ใหญ่บางคนเราก็เจอเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
หรือว่าใครก็ตามที่ได้รับอุบัติเหตุต่างๆนะครับที่มีผลกับตับอ่อน
ค่ะ
หรือคนไข้ที่อย่างที่บอกเขาว่าไม่สามารถควบคุมด้วยยาได้แล้ว
อืม
คือใช้ยาต่างๆ ไม่รู้ว่ากี่ชนิดก็ตามแล้วไม่ตอบสนองต่อยานะครับ
ค่ะ
กลุ่มนี้ก็ต้องใช้อินซูลิน และที่สำคัญกลุ่มที่ไตผิดปกติ
ค่ะ
หรือว่ากลุ่มที่ไตวายนะครับ
อ้าวกลุ่มนี้ก็ต้องใช้อินซูลินเหรอ
จำเป็นมากที่ต้องใช้อินซูลินในการควบคุม เพราะว่าการทานยาไปบางบางทีอาจทำให้ไตเสื่อมเร็วขึ้น
ค่ะ
อันนี้ผมพูดในกรณีที่ไตไม่ดีแล้วนะครับอ่าเพราะฉะนั้นการฉีดอินซูลินก็จะเป็นวิธีที่ใช้เป็นมาตรฐานในการรักษาคนไข้ที่การทำงานของไตเนี่ยผิดปกติไปถึงขั้นที่ไม่สามารถที่จะใช้ยา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รับประทานได้แล้ว
ค่ะ
นั่นนะครับ อันนั้นจะเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าต้องจำเป็นต้องใช้อินซูลินแล้วนะครับ
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหมอบอกว่าใช้อินซูลินแล้วไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าตอนนี้อินซูลินเนี่ยเขาทำออกมาหลายชนิดมาก แล้วก็ทำออกมาเขาเรียกว่า ตอบโจทย์หรือว่าทำออกมาด้วยความปลอดภัยใช้ง่ายมีแบบปากกาคือเลียนแบบธรรมชาติได้เลยพูดง่ายๆมีทั้งระยะแบบออกฤทธิ์ยาวทั้งวัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ออกฤทธิ์สั้นเฉพาะมื้ออาหารนะครับอันนั้นก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละชนิดไม่เหมือนกันนะครับ
อ๋อ แล้วแต่ละชนิดก็จะมีความเหมาะสมกับแต่ละคนที่แตกต่าง
ไม่เหมือนกันซึ่งอันนั้นคือคุณหมอก็จะเป็นคนปรับให้
ค่ะ
นิดนึงครับมีกลุ่มหนึ่งที่อาจต้องใช้ก็คือคนไข้ที่เป็นเบาหวานอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่มีภาวะแทรกซ้อนหรือว่ามีภาวะการติดเชื้อไม่สบายต่างๆในช่วงที่มานอนโรงพยาบาลช่วงนั้นก็อาจจะต้องใช้อินซูลินหรือคนไข้ที่ต้องการผ่าตัด
ค่ะ ค่ะ
หรือคนไข้ตั้งครรภ์เบาหวานตอนตั้งครรภ์ที่มีระดับน้ำตาลสูง
ค่ะ
ก็ต้องใช้อินซูลิน
คำว่าใช้อินซูลินนี่ไม่ได้หมายความว่าต้องฉีดอย่างเดียวเท่านั้น
ครับผม คืออินซูลินจริงๆเดี๋ยวนี้เขาทำออกมาหลายแบบ
ทั้งทานทั้งอย่างที่คุณหมอบอก
ทานพ่น
ค่ะ อ๋อพ่นก็มีเหรอคะ?
นะครับ ใช่พ่นก็มีแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือต้องยอมรับว่าการฉีดตอนนี้ยังเป็นมาตรฐานอยู่
อืมค่ะ
นะครับเพราะอย่างอื่นเนี่ยเขาเรียกว่าการ แอบสอบหรือว่าการการดูดซึมต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ดีเท่าการฉีดบางคนฉีดอินซูลินเป็นชั่วคราวแล้วถ้าทุกอย่างปรับได้ดีขึ้นบางคนหยุดฉีดได้
อ๋อ
ถ้าเรากลับมาคุมอาหารออกดูแลร่างกายทำตามที่คุณหมอแนะนำ
ค่ะ
ลดน้ำหนักลงนะครับควบคุมได้ดีปุ๊บเราก็จะลดอินซูลินลงมาละ
ค่ะ อา
นะครับแต่ว่าอันนั้นต้องเป็นในกลุ่มที่เป็นคนไข้เป็นเบาหวานชนิดที่สองแล้วก็การทำงานของไตนี่ยังไม่ได้แย่มากนะครับผม
อืมค่ะ คุณผู้ชมคงสงสัยเหมือนกันว่า บางคนเป็นแล้วไปพบคุณหมอบอกว่าอาต้องฉีด
ครับ
บางคนบอกรับประทานยาหรือว่า
ครับ
อ่า คนนี้ ท แค่ทานยา คนนี้ฉีดยา
ครับ
ตรงนี้สามารถที่จะระบุถึงความรุนแรงหรือปัญหาได้หรือไม่?
คือถ้าไปตรวจแล้วน้ำตาลเกินสองร้อยห้าสิบหรือสามร้อยร่วมกับมีอาการเยอะ
ค่ะ ค่ะ
บางท่านก็อาจจะฉีดไปเลย
แสดงว่าการฉีดเป็นตัวบอกอย่างหนึ่งของความรุนแรง
อาจจะเป็นระดับน้ำตาล
อ๋อ
นะครับนะครับบางบางบางท่านเนี่ยมีภาวะสเตรส
ค่ะ
สเตรสหมายถึงภาวะเครียด
ค่ะ
เครียดผมไม่ได้แปลว่าสมองเครียดนะครับหมายถึงว่าอาจจะมีภาวะไข้ภาวะติดเชื้ออะไรก็ตามทำให้น้ำตาลอยู่ดีเขาสูงปื๊ดขึ้นมาอันนั้นเราต้องเอาระดับน้ำตาลลงมาอย่างรวดเร็วใช่เพราะอย่างภาวะติดเชื้อเนี่ยถ้าระดับน้ำตาลที่สูงเนี่ยการทำงานของเม็ดเลือดขาวเนี่ยจะด้อยลงเพราะฉะนั้นการเอาน้ำตาลระดับลงมาให้ใกล้เคียงปกติที่สุด
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อ๋อ ให้เร็ว อ๋อ ค่ะ
ภาวะติดเชื้อก็จะดีขึ้นเร็วตามนั้น
อ๋อค่ะโอ้
อ่านั่นแหละครับ
เข้าใจง่ายมากคุณผู้ชมคะ
<laughs> ครับ
จากเดิมอินซูลินเป็นเรื่องที่อาจจะสัมผัสยาก
ครับ
วันนี้คุณหมอโอ
ครับ
คุณหมอวรสได้ทำให้เป็นเรื่องที่เราเข้าใจนะคะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณสำหรับนายแพทย์วรส
ครับ
มโนสิทธิศักดิ์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึมนะคะ คุณหมอโอของเรา แล้วก็ฝากคุณผู้ชมค่ะว่าเรายังมีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้รวบรวมกันขึ้นมานะคะ แล้วก็เขียนถึงคุณผู้ชมในทุกๆเดือนเดือนละหนึ่งฉบับที่มีชื่อว่า ไอเกิล นะคะ นิตยสารของคนรักสุขภาพคุณผู้ชมสามารถส่งชื่อที่อยู่นะคะ เข้ามาที่ตู้ปน หนึ่งสามสี่ ดุสิตกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ ไม่ต้องติดสแตมป์นะคะ และเราจะจัดส่งไปให้ฟรีค่ะ อันนี้ติดตามกันได้ทุกเดือนมีความรู้เยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับผมมีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเขียนหลายคนมากครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีคุณหมอเขียนในบางฉบับด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะ ดูแลสุขภาพกันแล้ว เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงหน้ายังเป็นเรื่องราวของสายด่วนกรมทางหลวง หนึ่งห้าแปดหก แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมถึงอีกหลาย ๆ เรื่องราวถึง สิบโมงสักครู่เดียวค่ะ
And care ด้วยรักและห่วงใย